เฮ้ยโซ่ได้ข่าวว่าบนเวทีตอนพี่ออกมาร้องไห้อะ
ไม่ร้อง
ตุ๊ดว่ะ <laughs> แปลกนะนานๆที่จะเห็นโซ่ร้องไห้แต่ร้องไห้กับคนอย่างพี่ด้วย คุ้มไหมเนี่ย ก็ โซ่ หลายเรื่องจริงๆแล้วพี่อยากเตือนหลายเรื่องนะแต่ว่า เอาเรื่องหลักๆแล้วกัน คือถ้าเมื่อไหร่ที่โซ่คิดว่าทำไม่ได้ว่ะ หรือแบบ ท้อ ให้ทำไงรู้ไหม เดินไปตรงสระน้ำ มองประตูทางเข้าที่มันเปิดแล้วมันดังคลืนอ่ะ มันบอกไปเลยว่า ถ้ารู้สึกว่าทำไม่ได้เปิดประตูแล้วเดินออกมาเลย ขึ้นแท็กซี่ไปเลยกลับบ้านไปเลย แค่นี้
ว่าแล้วต้องพูดแบบนี้
พอคิดอย่างนั้นปุ๊บพี่รู้ว่าโซ่กลับมาเป็นคนเดิมแน่นอน เพราะว่าตอนนี้จะไม่มีพี่มาคอยบอกว่า ออกไปเลยหรือว่ายอมแพ้ไปเลยไม่มี ตอนนี้ต้องเป็นโซ่ต้องบอกตัวเอง แล้วการที่โซ่บอกตัวเองบ่อยๆมันจะทำให้โซ่เข้มแข็งขึ้น ยืนด้วยตัวเองได้มากขึ้นพูดง่ายโตขึ้น นี่เป็นน้องชายพี่วะยังไงก็ได้อยู่แล้ว นะ ป้ายก็มีคู่กันแล้ว นะโซ่ซันโซ่ซัน เจ๋งอะแต่แอบเกย์ว่ะ ดูแล้วแบบอยากอ้วกว่ะแล้วก็เท่อะแล้วก็ชอบอะยังไงก็สู้แล้วกันไอ้น้องรัก แคทพี่อยากจะเตือนแคทหลายๆเรื่องเช่นกันคล้ายๆโซ่แต่ว่าต่างกันตรงที่ แคทมีความเป็นเด็กเยอะอยู่ เราเป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใสในตัวเองตลอด แล้วอายุเนี่ยพออายุมันก้าวขึ้นไปเรื่อยๆจากเลข6ไปจากเลข6จาก16เป็น17 18 19 20อายุคนเราเปลี่ยนนิสัยก็จะเปลี่ยนไปตามแต่พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าความสดใสในตัวแคทมันไม่เปลี่ยนหรอก แต่ก็อยากให้แคทระวังเรื่องหนึ่งหลายๆเรื่องที่แบบว่าในชีวิตคนเรามันไม่ต้องระวัง ของแคทจะต้องอย่างเช่น ความน่ารักสดใสของแคทอ่ะ บางครั้งมันก็เป็นดาบเอามาแทงตัวเองเพราะว่า ด้วยความที่เราทั้งน่ารัก สดใสจนเกินไป เราก็จะดูอ่อนแอ แต่บางครั้งแล้วก็ตกเป็นเหยื่อของอะไรที่ เราคาดไม่ถึงหรอก บางทีมันมาในรูปแบบที่แบบไม่จำเป็นต้อง เป็นเหมือนพี่ บางทีคนที่เป็นศัตรูกับแคทไม่จำเป็นต้องเป็นแบบพี่ ไม่ต้องเถื่อนไม่ต้องทาอายไลเนอร์ ไม่ต้องใส่บูทสีดำแต่บางครั้งอาจจะมาในรูปแบบที่เหมือนกับแคทก็ได้ อยากให้แคทเก็บเอาความเข้มแข็ง ที่รู้บ้างแบบว่าไอ้ตอนไหนที่พี่เคยแสดงออกไปแล้วมันเป็นจุดดี ดึงมันไปใช้บ้างเอาไปใช้ในแบบตัวเองนะ อย่าเอาไปใช้ในแบบที่แบบผิดๆเอาไปใช้ในแบบที่แบบจะสร้างพลังให้ตัวเอง เพราะแคทเป็นคนที่มีเสียงค่อนข้างดีแล้วแบบว่าถ้าใช้มันในทางที่ถูกแล้วก็ เจ๋งโคตร แค่นี้แหละครับ
ไบรท์ the winner
Right Yo
เดี๋ยว
เสียดายว่ะจริงๆ The Winner น่าจะเป็นเรานะว่ะ ก็โอเคถือว่ายอมไปก้าวหนึ่ง ถือว่านายได้โอกาส ได้ชิงถ้วยต่อ แต่ ในชีวิตจริง เจอกันหน่อยก็น่าจะดีนะ <laughs> ไบรท์เป็นจุดเขาเรียกว่าอะไร ไบรท์เป็นเหมือนจุดสีขาวที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง แต่ พี่ว่า ในบางครั้ง คนอย่างไบรท์ถ้าได้พลังสีดำๆบ้าง จะ work มาก อย่า อยู่ในกรอบ จะอยู่ในกรอบตลอด สิ่งที่ครูเขาสอนมันดีมันถูก แต่การนั้นแล้วสิ่งที่เขาทำมันก็เพื่อเราทั้งนั้น และเราก็ทำเพื่อตัวเองด้วย ใช้หัวใจตัดสินอะไรเวลาคิดจะตัดสินปัญหาอะไรก็จะใช้หัวใจตัวเอง อย่ากลัว ไบร์ทจะเป็นคนชอบกลัวอย่างหนึ่งจำได้ไหม week battle พี่ปล่อยให้ไบร์ทไป2มุกแต่พี่เก็บไว้มุกหนึ่งพี่ไบร์ทอยากให้ไบร์ทได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอย่างเช่น มิตรภาพ 2คือ โลกภายนอกไม่ได้สวยงาม เราต้องแอบมีมุมมืดบ้าง และพี่คิดว่าถ้าไบร์ทมี เท่ว่ะ แล้วก็ พยายามกระตุ้นตัวเองบ่อยๆไอ้ที่แบบพี่มากระตุ้นบางครั้งพี่พูดว่าเฮ้ยพี่ใน The Winner ไง พี่ก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองระดับหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งพี่จะสอนพวกเรา ว่า พี่สังเกตว่าพอพี่ทำอย่างเงี้ยใส่พวกเราพวกเรามีแรงฮึด พวกเราก็จะบอกว่าเอ้ยผมก็เป็น The Winner แล้วเราก็จะหายจากอาการนอยหรือเหนื่อยตลอด ทีนี้สอนตัวเองด้วย และอย่าลืม เป็นจุดสีดำบ้างก็เท่ดีแล้วเป็นไงบ้างปากเหว ลิ้มรสหรือยังมันดีเสียดายที่ไบร์ทไม่ได้อยู่ตอนที่เขาจะประกาศว่าใครเป็นคนออก
เออ
จริงๆแล้วพอยต์ของความรู้สึกนี้มันอยู่ตรงนั้นแหละไอ้ตรงปากเหวตอนที่ วีไหนจะต้องออกจากบ้านแล้วเขาจะประกาศนั่นแหละความรู้สึกตรงนั้นนะนั่นแหละคือจุดสีดำที่พี่พูดถึงถ้าไบร์ทได้แล้วถ้าไบร์ทได้ดึงความรู้สึกนั้นมาใช้บ้างแล้วความตื่นเต้นในชีวิตไบร์ทจะไม่มันหวัง เชื่อพี่ สวัสดีเค โอเคไม่มีอะไรจะพูดอ่ะบ๊ายบาย เคคือ จริงๆแล้วมันควรเป็นเราอะนะที่อยู่ต่อแล้วนายควรจะออกไป แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ออกมาแล้ว แก้อะไรไม่ได้แล้วจริงๆแล้วอยากจะกระชากหัวนายออกไปแทนนะแต่ว่าทำไม่ได้ก็ เค ก็อยากจะขอบคุณเค ในเรื่องที่แบบ เคไม่ได้ทำให้เคไม่ได้ตั้งใจทำให้พี่แต่ว่าแบบพี่ได้มันมาเอง โดยที่ เคแค่ใช้ชีวิตประจำวัน สร้างความสนุกบนโต๊ะอาหารบ้าง พูดจากัดคนนู้นคนนี้บ้าง แล้วมันทำให้พี่แบบได้เรียนรู้ว่า ซีเรียสมากไปก็ไม่ดี ผ่อนคลายบ้างสนุกบ้าง และแบบมันเป็นสิ่งสำคัญแทบจะ เรียกว่าโคตรสำคัญเลยสำหรับพี่คืออารมณ์ขันที่พี่ได้จากเคมา ต่อไปนี้พี่คงใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ง่ายขึ้น คงเข้ากับใครได้หลายคนเลยทีเดียว แบบ ขอบคุณว่ะแล้วก็เค คิดว่าเสียงดีแล้วจะอยู่นานนะ ก็คงไม่เกินวีคสองวีคนี่หรอกมั้ง เพราะเราค่อยมาเจอกัน
พี่แอบแค้นเบาๆนะ
นะไม่มีอะไรพูดมากเสียงดีอยู่แล้ว แล้วก็ อย่าดัดจริตให้มันมากนะตอนนี้ไม่มีใครกัดแล้วอย่ากัดน้องๆเขา นะมันไม่แฟร์ โอเคแค่นี้บ๊ายบาย
แค่นี้แหละบ๊ายบาย ฟังแล้วเนี่ย พี่ซันพูดมา
เนสพี่อยากจะขอบคุณเนส เอาเนสมาเอาเหนียงนี่มา ไอเหนียง พี่ขอบคุณนะไอแบบหลายๆเรื่องอย่างเช่นแบบ ที่ดูแลตอนเสียงที่ไม่ดีเงี้ยที่แบบคอยจำจี้จำชัยตอนแบบพี่จะกินไอติมหรือว่ากิน ไอ โยเกิร์ตหรือจะกินแบบอะไรหวานๆเงี้ย ซึ่งแบบ
ตลอดเวลา
บางครั้งพี่ลืมตัวจริงๆเวลาพี่จะกินแต่ละครั้งอะแล้วแบบเหนียงก็แบบมาคอยแบบบอกว่า เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้แคทก็ทำเหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณทั้งคู่เลย แต่แบบแรกๆอะมันจะเป็นเหนียงทำไงแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ย เป็นน้องสาวที่น่ารักว่ะเป็นน้องที่แบบเป็นน้องได้เลยอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเก็บตรงนี้ไว้คีปมันไว้เท่ดีเจ๋งดี เป็นธรรมชาติดีเนสเสียงดีมากเป็นคนที่มีเสียง ค่อนข้างจะดีมากแต่ก็ไม่เท่าพี่เท่าไหร่นะ
เบย
ซึ่ง
ไอพี่ซัน
จริงๆแล้ว รับให้ได้นะ แล้วก็
อะไรอ่ะ
ระวังเราเป็นคนที่เสียงดีแต่ตรงเกินไปฟีลลิ่งไม่ค่อยมี หาอะไรแบบ
เป็นเตียเตอร์วะเนี่ย
ร้ายๆใส่ตัวบ้างหัดจิกบ้าง หัดมองใครมองตาลึกๆบ้าง จริงๆแล้วมันก็มีนะเหมือนเดิมอะเหมือนเดิมอะ ใช้เป็นประโยชน์ ดึงไอ้ความแบบ
ไอพี่ซันมันร้ายว่ะ
ความรู้สึกดีๆหรือบางทีแบบแกล้งโกรธแกล้งโกรธแกล้งเกลียด อาจจะได้เป็น feeling แปลกๆมาใช้ในเพลงในอะไรเงี้ย
สอนน้อง
เชื่อพี่ ถ้าลองเนี้ย ไม่ได้ดีก็เสียคนนะ
เอา
ไม่มีอะไรแค่นี้
เอา หาอะไรละลายใส่ตัวมา
อะไรอย่างโคตรเร็วเลย
คือไม่อยากจะพูดถึงเลยอ่ะ
โอ๊ย
คือรังเกียจเข้าใจป่ะ ไอ้อะตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านไอ้ไม่เคยชอบพี่เลยอ่ะแค่พี่บอกว่าพี่จะจับแก้มไอ้ก็บอกว่าขยะแขยงพี่ไม่เข้าใจว่าพี่มันน่าขยะแขยงแบบนั้นเหรอฮะ จริงๆแล้วอยากจะถ้าอยู่นอกบ้านนี่อยากจะก้านคอสักทีนะแต่ก็ไม่กล้าทำเพราะว่ากล้องเต็มไปหมดโอเคก็อยากจะบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยไอ้หัวเข่านั่นน่ะ อย่าซ้อมเยอะ หรือก็ต้องซ้อมเยอะๆถ้าไม่ซ้อมเยอะมันจะโชว์ได้ไง ซ้อมเยอะนั่นแหละแต่ว่าซ้อมแล้วให้ระวัง ก็แบบเราก็รู้ตัวว่า เราเป็นคนที่มีสุขภาพ ค่อนข้างจะ อ่อนกว่าชาวบ้านเขาในหกคนที่ยังเหลืออยู่ เราก็ต้อง ทะนงตัวไว้ว่า จริงๆแล้วการคิดกำลังใจมันเป็นเรื่องดีนะหมายถึงเราต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เป็นอะไร ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแต่ว่าถ้าเราบอกว่าตัวเองไม่เป็นอะไรเนี่ย มันจะช่วยให้เราแบบว่า มีกำลังใจมากขึ้นคือจริงๆแล้วฝืนบอกไปมันก็เท่านั้นแหละ แต่จริงๆแล้วเอาความรู้สึกดิบๆดีกว่าว่าเฮ้ยเป็นแต่ทำไมอ่ะเป็นแต่ว่าจะทำอ่ะเป็นแต่ทำได้แล้วยังไงอ่ะอย่างนี้ดีกว่า มั่นดีเท่ดีน่าหมั่นไส้ดีแล้วแบบ พอทำอย่างนี้บ่อยๆเราจะแข็งแกร่งโดยไม่รู้ตัววิธีมันอาจจะดิบหน่อยนะแต่ทำได้เชื่อพี่ลองกับหน้ากระจก มองตัวเองเวลามองตัวเองมองลึกเข้าไปในใจตัวเองด้วยแล้วแบบ ฉันทำได้แค่นี้เองพี่จอยเวลาเจอคำวิจารณ์ต่างๆ ก็เข้าหูหนึ่งออกหูหนึ่งแล้วกัน อะไรที่ดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีก็ ทิ้งลงดิน ขยี้ขยี้มัน ไม่ยาก แล้วระวังเรื่องสุขภาพ ออกกำลังกายให้มันสม่ำเสมอหลังจากเข่าหายนะ ถ้ายังไม่หายอย่าสะเอะไปออกเดี๋ยวก็จะเป็นกว่าเดิมอีกโอเค แล้วก็เสียงเราอะ เราเป็นคนมี feeling ดีแต่เสียงเนี่ย คุมโน้ตให้ดีเพราะบางทีโน้ตสายบ่อยๆ feeling บางครั้งถ้าไม่มาทำไงจบไปใช่ไหม เพลงมาคู่ แล้วก็ขอบคุณ ที่พี่เล่นแก้มในช่วงนึง แค่นี้แหละ
ขอบคุณที่พี่เล่นแก้มอยู่ช่วง
เย้สำหรับ6คนที่ยังเหลือ ก็พี่ไม่มีอะไรอยากจะขอโทษหรือขอบคุณใดๆเพราะว่าพวกคุณต่างหากต้องขอโทษและขอบคุณผมคุณทำผมไว้เยอะ เล่นนะ จริงๆแล้วมีอะไรเรื่องอยากจะขอบคุณ ขอบคุณที่พวกคุณมารวมกัน ขอบคุณที่น้องๆมาอยู่เป็นสังคมหนึ่งอะและให้พี่เขาไปจอย ให้พี่เขาไปได้สัมผัสว่าเอ้ย ชีวิตที่แบบ ชีวิตที่บางทีมันไม่ต้องซีเรียสเป็นยังไงอะไรเงี้ยชีวิตที่บางทีฮ่าฮ่า พูดอะไรแบบกัดชาวบ้านเขาบ้างเป็นยังไง ชีวิตที่บางทีไม่ต้องคิดมากว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า เพื่อไปทำงาน ขอบคุณที่แบบ ที่เอาดูแลเอาใจใส่กันขอบคุณที่เป็นคู่แข่งขัน ที่บางครั้งก็สูสีแต่บางครั้งก็เท่านั้น ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ เพราะว่าตอนที่ พวกเราไม่ยอมแพ้
มองกระเทียมไม่ได้พี่ซันนี่
พี่ก็ไม่ยอม มันทำให้พี่มีพลังโคตร ขอบคุณครับ
มาไวไปไว
หาอะไรร้ายๆใส่ตัวบ้างอะไรวะ
ให้ขอดูของแพทอีกทีนึงยังไม่เข้าใจ